รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการภาษาพาไปอยู่กับดิฉันสุวรรณาเข็มแดงผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ออนไลน์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช คุณผู้ฟังยังสามารถรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีได้ทางช่อง YouTube และ Facebook Page RMUTP Live ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับปีกระต่ายนะคะ ติดตามรับฟังได้ในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับปีกระต่ายนะคะ ว่าในภาษาอังกฤษเขาได้พูดถึงปีกระต่าย ซึ่งเป็นปีใหม่จีนหรือว่าปีตรุษจีนนั่นเองนะคะ ว่ายังไงบ้าง จริงๆแล้วที่นำเอามาพูดคุยกันวันนี้เพราะว่าอ่านข่าวใน ซี เอ็น เอ็น นะคะ ก็ไปเจอหัวข้อที่เขาพูดถึง Chinese Zodiac um, Predictions นะคะ ก็คือเรื่องของการทำนายปีที่เป็นปีนักบัตรตามหลักโหราศาสตร์จีนนะคะ ซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจว่า ทั่วโลกก็สนใจเรื่องของวันตรุษจีนเช่นกันนะคะ ก็น่าจะมาจากการที่ ประเทศจีนก็เป็นประเทศมหาอำนาจนะคะ จริงๆแล้วปีใหม่ของชาติต่างๆก็แตกต่างหลากหลายกันไปนะคะ ปีใหม่สากลก็คือวันที่หนึ่งมกราคม ซึ่งก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงปีใหม่จีน ซึ่งก็คือวันตรุษจีนนะคะ แล้วก็เราก็กำลังจะเข้าสู่ปีใหม่ไทย นั่นก็คือวันสงกรานต์ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะคะ สำหรับ ที่เป็นข่าว ใน ซี เอ็น เอ็น ที่หยิบยกเอามาพูดคุยกันเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับปีกระต่ายเนี่ยนะคะ ก็เนื่องจากว่าเป็นวันตรุษจีน และเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้พูดถึงว่าวันตรุษจีนอย่างเดียวนะคะ เมื่อพูดถึงวันตรุษจีนเนี่ย ก็จะเอ่อ เกี่ยว ไปถึงเรื่องของการทำนายโชคชะตาด้วยค่ะ คุณผู้ฟังนั่นก็คือเรื่องของ Fortune Predictions นะคะ มีคำว่า Fortune F O R T U N E ที่แปลว่าโชคชะตาต่างๆนะคะ แล้วก็ Predictions P R E D I C T I O N S นะคะ Predict ที่แปลว่าทำนาย predictions ก็แปลว่าการทำนายนะคะ fortune predictions ก็คือการทำนายโชคชะตา ซึ่งจะผูกติดอยู่กับ ปีนักบัตรนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า Chinese Zodiac นะคะ Chinese ที่แปลว่าเกี่ยวกับชาวจีนหรือว่าคนจีนหรือว่าภาษาจีนก็ได้นะคะ มาจากคำว่า China ที่แปลว่าประเทศจีนนะคะ Chinese C H I N E S E Chinese Zodiac Zodiac Z O D I A C นะคะ ที่แปลว่านักบัตรหรือว่าเป็นปีที่เป็นปีที่มาจากศาสตร์ของจีน สิบสอง ปีนี้จะผูกติดอยู่กับ animals ก็คือสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตามหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยจริงๆแล้วดิฉันเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ แต่พอพูดถึงวันตรุษจีน Chinese New Year ก็เกี่ยวโยงไปเรื่องของการ fortune predictions ไปโดยอัตโนมัตินะคะ เป็นความเชื่อของชาวจีน ซึ่งเราคนไทยก็นำมาใช้ด้วย แล้วเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่คุยกันตอนต้นว่าแม้แต่ทางตะวันตกนะคะ ก็สนใจเรื่องนี้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับปีกระต่ายหรือว่า Chinese Zodiac สิบสอง ปีนักบัตรจีน ซึ่งปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีกระต่าย the year of the rabbit นะคะ ซึ่งเป็นคำพูดที่บอกปีกระต่ายทองบ้างอะไรบ้างที่เราพูดกันนะคะ the year of the rabbit ซึ่งภาษาไทยอีกคำหนึ่งก็คือคำเรียกปีกระต่ายว่าปีเถาะนั่นเองนะคะ ปีเถาะก็คือปีกระต่าย the year of the rabbit เรามาย้อนกลับมาดูว่าคำว่าปีใหม่เนี่ยนะคะ ก็คือคำว่า New Year เราก็ Happy New Year กันไปเรียบร้อยตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมนะคะ อันนี้ก็เป็นปีปีใหม่สากลนะคะ เรียกว่า New Year สำหรับตรุษจีน ซึ่งเป็นปีใหม่จีนนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำว่า Lunar New Year Lunar L U N A R Lunar นะคะที่แปลว่า moon ที่เกี่ยวกับดวงจันทร์นะคะ Lunar New Year ก็แปลว่าปีใหม่ที่ต้องเกี่ยวข้องอยู่กับที่ขึ้นอยู่กับการหมุนของดวงจันทร์นะคะ Lunar New Year ซึ่งก็คือ Chinese New Year นั่นเองนะคะ ก็คือวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละปีจะไม่ตรงกันนะคะ อย่างปีนี้เนี่ย The Lunar New Year falls on January the twenty-second ก็คือ Lunar New Year ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ซึ่งปีหน้าก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ บางทีก็ไปตรงกับวันใดก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์ก็มีนะคะ แต่จะอยู่ประมาณช่วงนี้ ซึ่งอยู่กับดูว่าพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าก็ดูพระจันทร์เป็นหลักเลย เป็นที่มาของคำว่า Lunar New Year แล้วก็ Lunar L U N A R เนี่ยนะคะ ซึ่งแปลว่า Moon เอ่อ M W O N ที่แปลว่าพระจันทร์แต่ว่าใช้อีกคำหนึ่งก็เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ เอ่อ เราก็ เก็บไว้ในสต็อกคำศัพท์ได้นะคะว่าเกี่ยวข้องกันแทนที่จะพูดถึง moon ก็เป็น Lunar นะคะ Lunar New Year ก็คือขึ้นอยู่กับ ทิศทางของดวงจันทร์ซึ่งเขาก็จะต้อง อาจจะต้องใช้คำว่าจับยามสามตาเพราะฉะนั้นเป็นที่มาว่าพอพูดถึง Lunar New Year หรือว่า Chinese New Year หรือภาษาไทยเรียกว่าวันตรุษจีนเนี่ยนะคะก็เลยมีเรื่องของ Fortune Predictions เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะเหมือนเป็นการ ดูทิศทางของดวงจันทร์ว่าพระจันทร์เต็มดวงหรือพระจันทร์วันข้างขึ้นข้างแรมเหมือนของไทยด้วยนะคะก็เกี่ยวข้องกับ ศาสตร์โหราศาสตร์ไปด้วยนะคะเป็นหลักโหราศาสตร์จีนเพราะฉะนั้นสำหรับปีนี้ซึ่งเป็นปีที่เขาเรียกว่า the year of the rabbit ก็คือเป็นปีกระต่ายทองเนี่ยนะคะกระต่ายก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Chinese Zodiac Animals เป็น สัตว์ทางด้านโหราศาสตร์ของประเทศของของจีนนะเป็นศาสตร์ของจีนซึ่งอันนี้ตรงกับของไทยด้วยนะคะก็คือปี ปีวอกก็แปลว่า monkey ปีเถาะปีเถาะก็คือกระต่ายเป็นต้นนะคะ มีอยู่สิบสองราศีด้วยกันภาษาไทยก็จะเรียกว่าราศีซึ่งเขาบอกว่า Chinese Zodiac Animals เนี่ยจะเป็น เป็นธาตุที่อยู่บนพื้นโลกแล้วก็จะมีธาตุที่อยู่บนสวรรค์ด้วยนะคะเขาเรียกว่า heavenly stem uh, heavenly H E A V E N L Y ที่แปลว่าสวรรค์ stem ที่แปลว่ากิ่งก้านเนี่ยนะคะก็ซึ่งจะมีธาตุทั้งห้าดินน้ำลมไฟเป็นต้นนะคะหยินหยางประมาณนี้นะคะซึ่งธาตุทั้งห้าจะต้องเกี่ยวข้องกับ zodiac animals เกี่ยวกับ สัตว์ซึ่งเป็นปีนักบัตร ฟังดูแบบเป็นศาสตร์จริงๆนะคะคุณผู้ฟังเราอาจจะต้องทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งแต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ heavenly stems and earthly branches นะคะก็ใช้คำนี้นะคะ heavenly stems and earthly branches ก็คือ ธาตุทั้งห้าที่อยู่บนสวรรค์แล้วก็ สาขาย่อยลงมาบนโลก บนโลกบนพื้นโลกซึ่งหมายถึงสัตว์ทั้งสิบสองชนิดซึ่งปีนี้เนี่ย heavenly stem เนี่ยจะเป็น น้ำนะคะ เป็น water ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้อันนี้ตามหลักโหราศาสตร์จีนนะคะคุณผู้ฟังถ้าถามว่ามาได้ยังไงจับยามสามตายังไงก็อาจจะต้องศึกษากันอย่างลึกซึ้งนะคะซึ่งก็บอกว่า heavenly stem เนี่ย represents water ปีนี้เป็นน้ำเป็นธาตุน้ำนะคะซึ่งบน earthly branches เนี่ยตกที่ rabbit เพราะฉะนั้น makes twenty twenty-three the year of the water rabbit นะคะเป็นปีของ นักบัตรเถาะธาตุน้ำ อันนี้แปลเป็นภาษาไทยมากเลยนะคะ ก็คือปีกระต่ายน้ำนั่นเองนะคะ The year of the water rabbit water W A T E R ก็แปลว่าน้ำนะคะ water rabbit ก็คือ กระต่ายน้ำก็คือหรือว่านักบัตรเถาะธาตุน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาจะ พูดถึง fortune predictions เขาก็เอาทั้งธาตุน้ำแล้วก็ เอาตัวของกระต่ายมา ดูลักษณะของน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะ เย็นสบายใช่ไหมคะ กระต่ายก็จะเป็นสัตว์ที่มีความระแวดระวังตัวเองตามบุคลิกของกระต่าย เพราะฉะนั้นเขาก็เอา บุคลิกของหรือว่าคุณลักษณะของธาตุแล้วก็ของ zodiac animals มารวมกัน แล้วก็ทำการ predict ก็คือทำการ ทำนายว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเขาพูดถึง the um, year of the water rabbit เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ the year of the water rabbit อันนี้เป็นภาษาที่เขาใช้อยู่ใน ข่าวที่บอกว่าอยู่ใน ซี เอ็น เอ็น นะคะเขาบอกว่า ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีของนักบัตรเถาะธาตุน้ำนะคะ the year two thousand twenty-three the year of the water rabbit นะก็ใช้คำนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่า เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่แปลกมากที่ เขาบอกว่า uncommon นะคะ นักบัตรเถาะธาตุน้ำเนี่ย is uncommon to have the combination of water and rabbit uncommon U N C O M M O N ที่แบบว่าไม่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆ ที่จะมีการผสมผสานของน้ำแล้วก็กระต่ายนะคะ เพราะว่า the rabbit uh, represent wood กระต่ายเนี่ยจะจะจะเป็นตัวแทนของไม้นะคะ wood ก็คือ เป็นไม้แต่ว่า water nurtures wood ในขณะที่น้ำก็จะแบบเป็นส่วนหนึ่งของ ไม้ด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อทางทาง โหราศาสตร์จีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ เป็นปีนักบัตรเถาะธาตุน้ำเนี่ย เขาบอกว่า industries with wood as their main element like culture, publishing, agriculture and furniture would benefit อันนี้เป็นคำทำนายนะคะว่าเมื่อเป็นปีนักบัตรเถาะธาตุน้ำเนี่ย อุตสาหกรรมหรือว่ากิจกรรมหรือว่าการดำเนินการใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์การเกษตรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะคะอุปกรณ์เครื่องใช้ ภายในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมซึ่งเราอาจจะใช้คำว่า soft power ก็ได้นะคะอาหาร เครื่องแต่งกายแบบนี้นะคะก็จะ benefit ก็จะได้จะเจริญรุ่งเรืองดีนั่นเองนะคะในปีนักบัตรเถาะธาตุน้ำนะคะในขณะที่กิจกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับ fire F I R E fire industries on the other hand including digital and technology businesses may suffer as fire is afraid of water นะคะเพราะฉะนั้น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องของไฟ ต่างๆนะคะ หรือว่าที่เป็น อยู่ในกลุ่มนี้นะคะอย่างเช่นเรื่องของดิจิตอลเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะอาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่าไฟเนี่ย กลัวน้ำนะคะนี่คือคำทำนายซึ่งก็น่าสนใจนะคะอาจจะตรงกับคำทำนายที่ หมอต่างๆหรือว่าอาจารย์ต่างๆที่ดูดวงผูกดวงชะตาของบ้านเราก็ได้ทำนายไปบ้างแล้วนะคะเพียงแต่เวอร์ชั่นที่คุยกันอยู่นี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ ว่าเขาก็ใช้คำเหล่านี้เช่นกันนะคะอย่างเช่น fire หรือว่า water หรือว่า the year of the water rabbit นะคะซึ่งแต่ว่า ยังมีคำทำนายเพิ่มเติมว่า The year of water rabbit is going to be a gentle year เพราะฉะนั้นแต่ว่าปีของกระต่ายน้ำนักเถาะธาตุน้ำเนี่ยนะคะนักบัตรเถาะธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นปีที่มีความ gentle G E N ขออภัยค่ะ G E N T L E gentle ที่แปลว่าสุภาพสุขุมนะคะก็คือเป็นปีที่ ไม่ได้โหดร้ายอะไรนะคะคือเป็นปีที่ไม่รุนแรงซึ่งอันนี้เขาบอกว่า อาจจะก็เป็นข้อดีที่ว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราต้องเจอกับโรคระบาดบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็พอมาถึงปีนี้เนี่ยก็เหมือนเราก็อยู่ในความสงบแต่น่าสนใจมากว่า คำทำนายที่บอกว่า ธุรกรรมกิจกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆจะต้องหยุดชะงักไปนะคะซึ่งคำว่าหยุดชะงักเนี่ยนะคะมีคำบอกว่า disruptions หรือว่า instabilities นะคะ ก็คือการหยุดชะงัก เรารู้จักอาจจะได้ยินคำว่า disruptions D I S R U P T I O N มาสักพักแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น digital disruption หรือว่า disruptive technology คำนี้นะคะ disrupt ซึ่งจริงๆแล้วแปลเป็นภาษาไทยได้อีกอย่างหนึ่ง เช่นถ้าถ้าเขาบอกว่า uh, will be more disruptions and instabilities in the year ก็คืออันนี้ก็บอกว่าจะเป็นปีที่มีการหยุดชะงัก มีการเปลี่ยนแปลง มีการพลิกผันต่างๆ ก็จะไปผูกกับเรื่องของการที่บอกว่าปีชงนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟัง เช่นบอกว่าปีไหนชง ปีปีไหนเป็นปีชงกับปีนี้นะคะ แน่นอนในคำทำนายนี้ก็บอกว่าปีที่จะมี disruptions and instabilities ก็คือปี rabbit นั่นเองนะคะ ใครที่เกิดปีเถาะก็จะได้รับแรงกระเพื่อมด้วยเป็นปีเกิดของตัวเอง แล้วก็ก็จะมีอาจจะมีการหยุดชะงักมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่า people born in the rabbit year have to expect big changes นะคะ คนที่เกิดในปีเถาะหรือปีกระต่ายเนี่ยจะต้องเตรียมพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ ซึ่งหมายความว่าบ้านเราที่เรียกว่าปีชงเนี่ยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียวนะคะ มีมีคำกล่าวของโหราจารย์ที่พูดว่า remember it never is all bad it may mean an opportunity to grow นะคะ คำนี้แปลว่าอะไร แปลว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะเลวร้ายเสมอไปนะคะ เมื่อพูดถึงปีชงหรือพูดถึง disruptions หรือว่า instabilities ของชีวิตเมื่อเมื่อเมื่อมีคำทำนายว่าเป็นปีชงเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่จะเจริญเติบโตนั่นเอง ก็คือพอมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำทำนายของปีกระต่ายที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งพอแปลแล้วก็เหมือนเหมือนกับที่เราอาจจะได้อ่านมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ว่าปีนี้กระต่ายธาตุน้ำเป็นยังไงนะคะ แต่เราก็ได้รู้คำศัพท์ไปด้วยว่าปีกระต่ายธาตุหรือปีนักบัตรเถาะธาตุน้ำคือ the year of the water rabbit ใช้คำศัพท์ง่ายๆนะคะแล้วก็จะพูดถึง disruptions หรือว่า instabilities ความหยุดชะงักการเปลี่ยนแปลงหรือว่าความไม่แน่นอนนะคะของของสภาพการทั้งของส่วนบุคคลแล้วก็ของสภาพบ้านเมืองของเราด้วยนะคะว่าคำทำนายที่เป็นภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไรบ้างนะคะก็อย่างที่เมื่อกี้คุยกันว่า ธุรกิจธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านที่ตกอยู่ในกลุ่มของ fire F I R E ที่แปลว่าไฟเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรุ่งเรืองเท่าไหร่นั่นก็คือพวกเทคโนโลยีต่างๆนะคะในขณะที่ ธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ water ที่เกี่ยวกับน้ำหรือว่า wood หรือว่าที่เป็นธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะ มีความเจริญเติบโตในปีนี้นั่นเองค่ะนี่ก็เป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับปีกระต่ายที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะขอขอบคุณข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น ดอท คอม นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการภาษาพาไปผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถติดต่อกับทางสถานีได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม เจ็ด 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 ต่อ หกห้าหนึ่งสอง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป